วันนี้เราจะมา room tour กัน แต่ก่อนจะไป room tour ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะมาเรียนที่อังกฤษ แล้วกำลังหาที่พักอยู่ Peyton and Charmed มีบริการจัดหาที่พักนักศึกษาที่กำลังมาเรียนที่อังกฤษ เป็นบริษัทไทยในอังกฤษแห่งเดียวที่มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี แล้วก็ Peyton and Charmed เนี่ยเขาช่วยนักเรียนหาที่พักในอังกฤษมากกว่า แปดร้อย คนแล้วนะคะทุกคน แล้วเขาก็มีพี่ๆที่เชี่ยวชาญเรื่อง accommodation อยู่ที่ทั้งไทยแล้วก็อังกฤษ พร้อมช่วยเหลือดูแลเพื่อนๆเรื่องที่พักทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ดีมากๆ พิมพ์ใช้บริการขอคำปรึกษาให้พี่ๆช่วยจองที่พักให้ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ แล้วก็นี่เลยเว็บไซต์ peyton and charm accom dot co dot uk แล้วเข้ามาก็จะเจอที่พักนักศึกษาต่างๆ นี่ แล้วเราก็มาเลือกเมืองตรงนี้ หาดูว่าเราอยากดูที่พักของเมืองไหน พิมพ์ลองดูลอนดอน ก็จะขึ้นเป็นรายชื่อที่พักต่างๆขึ้นมาเลย แล้วเขาก็จะมีให้ดูแผนที่ด้วย ก็จะขึ้นมาแบบนี้ มีหลาย location มีหลายราคาให้เลือกมากๆ สะดวกมากๆเลย แล้วก็ลองกดเข้าไปนี่ ก็จะขึ้นเป็นชื่อที่พักแบบนี้ แล้วก็มาลองเลือกหาได้เลยสะดวกมากๆ นอกจากที่เขาจะมีบริการจองหอพักนักศึกษาแล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อาจจะไม่อยากอยู่ student accommodation พี่ๆเขาก็จะมีบริการจองแบบ private accommodation ด้วย จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ ห้าร้อย ปอนด์ แต่ว่ารวม process ทั้งหมดเลย ทั้งเอกสารเงินมัดจำ แล้วก็เรื่องสัญญาต่างๆ พี่ๆเขาก็จะดูแลให้ทั้งหมดเลยนะคะ ไปครับ ไปดู room tour กัน แล้วตอนนี้พิมพ์ก็อยู่หน้าห้องตัวเองนะคะทุกคน พิมพ์จะพาทุกคนไป room tour กัน เริ่มด้วยที่ตรงนี้คือเปิดประตูเข้ามาทางแล้วก็จะเจอทางเดินแบบนี้ ห้องที่พิมพ์อยู่หอพักเนี่ยมันก็จะเป็นห้องเล็กๆ ดูจากแขนได้ ก็คือประมาณนี้นะทุกคนความกว้างเฮ้ยก็ประมาณนี้นะทุกคน ซึ่งประตูถ้าของพิมพ์ประตูเขาก็จะเป็นแบบนี้ ก็กุญแจก็จะเป็นแบบ key แบบไข อันนี้ก็ล็อก แล้วก็อันนี้เป็นที่แขวนพิมพ์ก็แขวนหมวกกับแขวนกุญแจ นี่กุญแจก็จะเป็นแบบนี้ คือพิมพ์ห้อยไว้ตรงนี้เลย เพราะว่าจะได้ไม่ลืมกุญแจ ตรงนี้ก็มาแขวนโค้ทได้ ซึ่งช่วงนี้หน้าร้อนน้องก็เลยแบบว่าตกกระป๋องนะคะ น้องน้องแบบว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แขวนตรงนี้มันก็สะดวกหยิบง่ายดีเวลาจะออกไปไหน แล้วพิมพ์ก็วางรองเท้าไว้แบบนี้เลย เรียงไปเลย เดี๋ยวพิมพ์จะให้ดูเป็นมุมๆไป เดี๋ยวพิมพ์จะให้ดูมุมนี้ก่อนเนาะ ก็คือเปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน และนี่ก็คือห้องน้ำของเรานั่นเอง ซึ่งพิมพ์ขอตั้งชื่อว่า <laughs> เป็นเหมือนห้องน้ำแคปซูลไปสู่โลกอนาคต เพราะว่ามันเหมือนจริงๆอะทุกคนเดี๋ยวพิมพ์เปิดให้ดู นี่ก็จะเป็นประตูสีเทาแบบนี้ นี่ นี่ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ กางแขนได้หนึ่งช่วงแขนโดยประมาณ เพราะว่าพื้นที่มันน้อยมากก็เลยแบบว่าอยากจะใช้พื้นที่แบบว่าไม่อยากเก็บของเยอะอะแต่ตอนนี้ก็คือนี่ เราก็จะมีแค่แปรงฟันกับยาสีฟันเลย แล้วก็มีสบู่ล้างมือหน่อยสิ่งแบบนี้ แล้วก็อันนั้นเป็นที่ขัดส้วม ก็จะเป็นโถส้วมตรงนี้ แล้วก็มีพื้นที่นี้ก็วางของที่จำเป็นประมาณนี้ อ่ะ มีไฟด้วยหนึ่งดวง อ่ะกระพริบอีก มีไฟตรงหน้ากระจกด้วย ก็คือส้วมจะไม่มีที่ฉีดใดๆ แต่ก็ด้วยความที่ห้องน้ำแคบ มันก็เลยใกล้กับซิงก์ก็คือดีเลย เออ ต้องมีขวดน้ำอะหรือว่าแบบมีแก้วมีอะไรก็ใช้แค่สายฉีดอยู่ใกล้ๆ ปิดแคปซูล <laughs> นี่ นี่เป็นฝักบัวที่ดัดได้ด้วยนะ แล้วก็มีที่วางอยู่แค่นี้ก็เลยวางสบู่กับโฟมล้างหน้า แล้วก็อันนี้แบบเป็นปรับความแรงน้ำ ก็คือถ้าเปิดตอนนี้ก็คือหาแล้วนี่ก็จะปรับอุณหภูมิได้ด้วยเป็นน้ำอุ่นน้ำเย็นดีมาก นี่นะทุกคน ความกว้าง ว้าว ความกว้างก็จะประมาณนี้เลย โอเค เวียนหัว โอเค ตอนนี้เวียนหัวแล้วก็โอเค จะหายใจไม่ออก ออกออกออก โอเค แคบมาก และนี่ก็คือตู้เสื้อผ้าของเรานั่นเอง นี่ก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> อายลบ จัดได้ดีสุดเท่านี้แหละ ตาดา ตอนนี้พิมก็พาเพื่อนๆดูมุมด้านนู้นไปหมดเรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งของห้องนั่นเอง พอเดินเข้ามาก็จะเจอนี่ก่อนเลย คุณฮีเตอร์ที่รัก มีกระเป๋าเดินทางเล็กๆ วางไว้ที่พื้น แต่จริงๆพิมพ์เอาขึ้นไปเก็บข้างบนตรงนั้นก็ได้นะ แบบน้องน่ารักก็เลยเอาวางให้ตรงนี้ดีกว่าน่ารักดี แล้วนี่คือก้อนอะไร ไม่จริงๆแล้วทุกคนมันคือกระเป๋าเครื่องสำอาง นี่เดี๋ยวพิมจะทำให้ดู แต่ว่าเครื่องสำอางก็จะเละหน่อย นี่ทุกคน คือมันเป็นกระเป๋าที่เหมือนแบบ ถ้าเรากางอย่างเงี้ย เราจะเห็นของทุกอย่าง แล้วพิมอะชอบเห็นของทุกอย่าง เก็ตป่ะว่าเวลาเราแบบแพ็คกระเป๋าเดินทางแล้วแบบเก็บในเล็กๆ แล้วมันแบบอุ่มๆกันเงี้ย แล้วเราก็แบบค้นๆ มันจะมันไม่สะดวก เนี่ยคือแบบกางออกมาโอ้โห เทกระจาดหยิบเลยจ้า นี่พิมก็วาง น้องเป็นผู้ช่วยชีวิตตอนที่พิมพ์มาแรกๆนะ เป็น heater fan ตัวจิ๋วให้ความอบอุ่น แล้วตอนนี้หน้าร้อน เปิดเป็นพัดลมอ่อนๆได้ แต่ว่าพัดลมที่นี่ยังไงก็ไม่แรงเท่าที่ไทย ให้ยา ให้ยา จะเห็นได้ว่ามีความเถาวัลย์เพราะว่า แบบมันมี feel ว่าแบบอยากแต่งห้องอะแต่ว่าก็ไม่รู้จะแต่งอะไรแต่ว่าก็ก็แต่งประมาณนี้แต่รู้สึกแบบชอบมากเลย อันนี้พิมพ์แบบว่าจัดห้องใหม่นิดหน่อย อันนี้ก็ไม่มีอะไรเลย ก็แค่ของ นี่ฉันก็จะมีแบบประมาณนี้ เราพิมพ์ก็เออวางของ แต่ว่ามันมี story ทุกคน และอันนี้ก็มี story ถ้าทุกคนได้ดู vlog วันเกิดพิมพ์ แก้วนี้จะเป็นแก้วที่พิมพ์ใช้กินชาบูกับเพื่อนวันเกิดอะไรเงี้ยพิมพ์ก็เก็บเป็นที่ระลึก แล้วก็น้องตุ๊กตามาแบบวางไว้ข้างๆ ตุ๊กตาน่ารักน่ารักที่พิมพ์ชอบ ก็คือเอามาวางอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนแบบว่าเพื่อนๆอะไรเงี้ย มันทำให้นึกถึงแบบช่วงเวลาที่อยู่กับเพื่อนๆ ก็จะเป็นน้องอยู่ตรงนี้ <laughs> น่ารัก อันนี้ก็เป็นของที่เพื่อนๆที่ไทยพิมพ์ให้พิมพ์มาก่อนบินอังกฤษเหมือนกัน ก็คือกลายเป็นมุมว่าแบบ นึกถึงเพื่อนๆเลยอะไรอย่างงี้ <laughs> และนี่ก็คือมุมโต๊ะทำงานของพิมพ์นั่นเอง พิมพ์พยายามแบบที่จะคลีนตรงนี้ให้ได้มากที่สุด เพราะว่ามันจะได้รู้สึกสบายตา ก็อันนี้ใส่ชาร์จหนู แต่ว่าพอเวลาใช้จริงทุกวันก็คือพันกันตลอด เพราะว่าเล่นคอมแล้วก็แบตหมดตลอด จริงๆพิมพ์แบบอยากเปลี่ยนสีเก้าอี้มากเลยอะ <laughs> พิมพ์อยากได้สีอ่อนๆนะ แล้วก็นี่มันมีมุมแบบใต้โต๊ะอะมันก็จะมีแบบที่ให้เก็บอีกคนอะนั่ง พิมพ์ชอบอันนี้มาก อันเนี้ยเป็นน้องหินที่น่ารักตุ๊กติ๊ก อันนี้ planner แล้วก็อันนั้นเป็นกระดาษโน้ตพิมพ์ชอบเขียนกระดาษโน้ตมากแบบเป็นคนที่มีอะไรในหัวแล้วแบบจะชอบแบบจดไปเรื่อยอะไรเงี้ย แล้วก็นี่ทุกคนเป็นของที่เพื่อนสนิทพิมพ์ให้มาก่อนบินนะคะ อันนั้นคือพิมพ์เห็นครั้งแรกแล้วแบบชอบมาก ชอบมาก น่ารักมาก หน้าต่างก็จะ กดอย่างนี้ จึ๊บแล้วก็เปิดนะทุกคน รับอากาศบริสุทธิ์ นี่นะคะก็เป็นมุมโต๊ะทำงานเนอะ อ่ะแล้วก็อีกด้านนึง นี่ตรงนี้ก็ อุ๊ย อุ๊ย มันคือของกินนั่นเอง อันนี้เป็นตู้เนาะ แล้วนี่ก็คือสำคัญมาก เครื่องกรองน้ำและแก้วน้ำคือต้องพกในห้องนะคะ กินน้ำจ้าดา แต่ก่อนชั้นวางเนี่ย พิมพ์เคยจัดเป็นแบบโน้ตโน้ต Post-it แบบเนี้ยเยอะมาก แต่พิมพ์ก็ค้นพบว่าพอใช้จริงอะมันเหลือแค่เนี่ย แล้วคือพิมพ์อ่ะก็มาค้นพบว่าตัวเองกินขนมเยอะมาก แล้วแบบก็เอามาไว้ในห้อง เหมือนของมันก็เริ่มรกรกกระจายเนาะ แล้วขนมพิมพ์อ่ะคือพิมพ์เอาไปซุกไว้ไหนนะทุกคน เอามันไปซุกไว้ตรงนี้ทุกคนแบบขนมตอนแรกนี่แบบเกลื่อนตรงนี้เลยอ่ะ เออ มันมันมันรกจัดให้มันดูดีหน่อย ก็เลย <laughs> ขนเครื่องเขียนออก ชั้นขนมแบบนี้น่ารัก แล้วก็ อ้วนด้วยค่ะ จัดชั้นวางของตามใจฉัน แล้วก็ข้างบนนู่นก็เป็นกระเป๋าน้องน่ารักไหม <laughs> แล้วก็คือมุมที่ I love ที่สุดเลย อันนี้ก็จะมีโต๊ะเล็กๆ หัวเตียง ลิ้นชงลิ้นชัก อันนี้พิมพ์ซื้อมาจากร้านเดียวกันกับน้องหินน้อย อันนั้นแบบมันน่ารักมาก แล้วแบบพิมพ์ชอบคำมาก มันแบบ positive มาก พิมพ์ชอบมากเลย วางน้องเอาไว้ ตอนนี้เตียงไม่ว่างนะคะ เพราะว่าน้องนอนอยู่สบายกว่าเขาอีก แล้วก็เหมือนเราแบบอยากให้ห้องไม่น่าเบื่อก็เลยหาทำก็เลยเอาเถาวัลย์มาติดแบบนี้ <laughs> มันก็น่ารักดีนะอะไรเงี้ย แต่จริงๆตรงเนี้ยมันเป็นบอร์ดเนี้ย คือจะแบบจะเอารูปมาติด เรากำลัง plan ว่าเราอยากจะทำแต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำสักที เดี๋ยวพิมพ์จะโชว์อะไรให้เพื่อนๆดูนะ นี่ตรงเนี้ยมันเปิดได้ไงทุกคน เออ เราเป็นผู้หญิงกัน น้อง นี่ทุกคน พิมพ์ซ่อนกระเป๋ายักษ์ไว้ใต้อันนี้ ที่พิมพ์เอามาวันแรก ค่ะทุกคนและนี่ก็คือห้องพักนักศึกษาของพิมพ์นั่นเอง ถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังจะมาเรียนที่อังกฤษกำลังหาที่พักอยู่ ติดต่อพี่ๆ Peyton and Charmed ยู เค Accommodation ไปได้เลยนะคะ ติดต่อได้ทั้งเบอร์โทร ไลน์ Facebook หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ได้เลย วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย หนูๆ มาบ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย <laughs>